สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ #tag tag EP ที่ 454 ค่ะ ดราม่าของเราในวันนี้เป็นดราม่าเล็กๆในวงการการเมืองค่ะ เรื่องราวของนักการเมืองคนดังอย่างคุณรังสิมันต์โรม ที่ถูกแฉว่าได้รับเงินทุนจากต่างประเทศมาเพื่อล้มเจ้า โดยมีหลักฐานว่าคุณโรมเนี่ยมีการบินไปคุยกับองค์กรใหญ่ที่ปารีสด้วย จนกลายเป็นที่มาของ #ตั๋วปารีสค่ะ แล้วเรื่องราวมันเป็นยังไง หลักฐานที่ว่าเขามีอะไรบ้าง เราก็ไปฟังทั้งหมดได้ใน #ตั๋วปารีสค่ะ จุดเริ่มต้นของเรื่องราวนี้นะคะ มันเริ่มมาจากมีศิลปินประชาธิปไตยกองเชียร์เพื่อไทยคนหนึ่งเขาได้ออกมาทวิตว่าโรมครับไม่ได้เจอกันนานไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ แต่สงสัยว่าการที่ต้องเร่งเอา 112 ให้ได้นี่เกี่ยวกับเงินสนับสนุนที่ปารีสปะครับ หลังจากนั้นศิลปินคนนี้ก็โพสต์ถึงเรื่องราวของคุณโรมกับฝรั่งเศสรัวๆเลยค่ะ แต่ว่าเนื้อหาเนี่ยเราขอสรุปมาเลยไม่อ่านเป็นโพสต์นะ เพราะว่าคนโพสต์เขาไม่ได้เรียงไทม์ไลน์มา ถ้าอ่านตามไทม์ไลน์เลยจะอ่านไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ เอาเป็นว่าสรุปเรื่องเลยละกันก็คือ ศิลปินคนนี้เขาพูดว่ามันมีงานอีเวนต์หนึ่งที่เคยจัดที่ปารีสประเทศฝรั่งเศสค่ะ ในช่วงวันที่ 20-22 กรกฎาคม ปี 2018 เป็นงานที่เชิญศิลปินนักกิจกรรม นักวิชาการประชาธิปไตยจากทั่ว Southeast Asia ไปรวมตัวกันที่ประเทศฝรั่งเศสค่ะ โดยมีอาจารย์ประวินเป็นแม่งาน รายชื่อผู้เข้าร่วมงานที่น่าสนใจก็ได้แก่คุณรังสิมันต์โรม คุณอีวาน่าภรรยาของคุณรังสิมันต์โรม แล้วก็คุณอ้ำเนโกะด้วยนะ จากงานนี้ค่ะศิลปินคนนี้เขาก็ได้รับเงินสนับสนุนจากต่างประเทศมาเพื่อทำงานศิลปะใช้ต่อสู้กับระบบการเมืองในไทยนะคะ แล้วเขาก็คิดว่าคุณโรมก็น่าจะได้ด้วยเช่นกัน แต่คุณโรมเนี่ยเป็นสสของก้าวไกลไง ดังนั้นเขาก็เลยมีความคิดว่าที่ก้าวไกลต้องเร่งแก้ 112 ให้ได้เนี่ยเป็นเพราะว่ารับเงินทุนจากฝรั่งเศสมาแล้วใช่ปะก็เลยต้องรีบทำตามคำสั่งของคนออกทุนแน่ๆ เพราะว่าคนออกเงินเนี่ยเขาเป็นองค์กรใหญ่ระดับประเทศเลยนะ แล้วทำไมเขาถึงคิดว่าองค์กรนี้มันยิ่งใหญ่ขนาดนั้น อันนี้เท่าที่เราเข้าใจนะคะ เท่าที่เราเข้าใจคือเขาเขียนมาค่อนข้างงงอะแต่ว่าเราสรุปมาได้เป็น 4 ข้อที่ทำให้ศิลปินคนนี้คิดว่าองค์กรนี้มันใหญ่มากแล้วก็ไม่ใช่องค์กรธรรมดา อย่างแรกก็คือศิลปินคนนี้ถูก reject วีซ่าจากฝรั่งเศสค่ะ เพราะว่าที่อยู่ขององค์กรอะเป็นที่อยู่ปลอม เขาก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยองค์กรนี้มันมีตัวตนจริงๆหรือเปล่า ทำไมใส่ที่อยู่ไปแล้วมันถึงถูก reject ล่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ หลังจากที่เขาถูก reject วีซ่าเนี่ย ผู้จัดงานก็ยังดึงดันที่จะขอวีซ่าจากทางเยอรมันให้ได้นะคะ แล้วก็การขอวีซ่าจากทางเยอรมันเนี่ยสามารถทำให้เขาเข้าฝรั่งเศสได้ด้วยแหละ เขาบอกว่าผู้จัดงานเนี่ยต้องเป็นองค์กรที่ยิ่งใหญ่มากแน่ๆเลย เพราะสามารถให้จดหมายเชิญไปอีกประเทศหนึ่งแทนเพื่อเอาวีซ่า พอได้วีซ่าแล้วก็บินไปลงอีกประเทศหนึ่ง ถ้าเราแปลไทยเป็นไทยในความรู้สึกเรา เราจะแปลได้ว่าองค์กรเนี่ยออกจดหมายเชิญเขาว่าจะเชิญไปที่เยอรมนีเพื่อขอวีซ่า แต่พอได้วีซ่าจริงๆแล้วเขากลับสามารถบินไปลงที่ฝรั่งเศสได้เฉยเลย เพราะงั้นองค์กรนี้ต้องยิ่งใหญ่มาก มีอำนาจในการทำเรื่องนี้ได้ ข้อที่ 3 ค่ะ องค์กรนี้ใหญ่มากถึงขนาดว่าจัดงานแล้วปิดโรงแรมได้โดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นต้องรวยมากๆ และข้อที่ 4 ค่ะ ทางองค์กรบอกว่า จะจ่ายเงินให้ผู้เข้าร่วมงานคนละ 24 ยูโรต่อวันเป็นเวลา 5 วัน แต่เอาเข้าจริงเงินเนี้ยเขาไม่ได้นะคะ แต่ว่าได้เป็นเงินสดใส่ซองแล้วมาส่งให้เขาถึงที่บ้านเลย ซึ่งเขาก็ไม่ได้ระบุตัวเงินนะว่าจำนวนเงินที่เขาได้รับไปหรือว่าที่เขาบอกว่าใส่ซองมาส่งที่บ้านเนี่ยเป็นจำนวนเท่าไหร่นะคะ จาก 4 เหตุการณ์ที่เล่าไปค่ะ มันทำให้เขารู้สึกว่าองค์กรนี้ต้องยิ่งใหญ่มากแน่ๆเลย และในเมื่อเขาก็ยังได้รับเงินสนับสนุนจากองค์กรนี้เลยอ่ะคุณโรมก็ต้องได้ด้วยเช่นกัน ก็เลยกลายเป็นข้อสรุปว่าก้าวไกลต้องเร่งแก้ 112 เพราะว่ารับเงินทุนจากต่างประเทศมาแล้วนั่นเอง แต่ทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ยไม่ได้มีหลักฐานนะ แล้วหลักฐานที่ศิลปินคนนี้เอามายืนยันมีอะไรบ้าง อย่างแรกคืออีเมลที่เขาแจ้งกับทางองค์กรว่าวีซ่าของเขาถูก reject จากฝรั่งเศส อย่างที่ 2 คือเอกสารใช้สำหรับขอวีซ่ากับทางเยอรมัน โดยเขาอ้างว่าเป็นเอกสารปลอมที่ทำขึ้นเพื่อขอวีซ่าให้เขา อย่างที่ 3 ค่ะ ภาพนักกิจกรรมคนสำคัญต่างๆ อย่างเช่นอีวาน่าที่เช็คอินที่ปารีสในวันเวลาใกล้กับวันที่จัดงานค่ะ เท่าที่เราหาเจอก็มีแค่นี้ มันไม่ได้มีหลักฐานว่าคุณโรมเขารับเงินจากองค์กรเท่าไหร่อย่างไรวันไหน หรือแม้แต่ว่าในงานคุยเรื่องอะไรกันเขาก็ไม่ได้แจ้งนะ ทีนี้ค่ะด้วยความที่หลักฐานมันมีน้อยแล้วมันก็ไม่ได้ชี้ชัดอะไรได้สักอย่าง ชาวเน็ตเขาก็เลยไปถามต่อนะคะ จนได้ค้นพบอะไรหลาย ๆ อย่าง ประเด็นแรกก็คือหลักฐานแรกอีเมลที่เขาแจ้งกับทางองค์กรว่าเขาโดน reject วีซ่าจากฝรั่งเศสอะคือชาวเน็ตเนี่ยเขาบอกว่าถ้างั้นขอดูเอกสารหน่อยได้ไหมว่าสถานทูตส่งมาว่ายังไงทำไมถึงโดน reject ส่งมาว่าที่อยู่องค์กรเป็นที่อยู่ปลอมจริงเหรอ ซึ่งศิลปินคนนี้เขาไม่ได้เอาตัวเอกสารมาให้ดูค่ะ แต่เขาเอาอีเมลที่คุยกับทางองค์กรมาให้ แต่ในเมลอ่ะศิลปินเขาขอ location ของสถานที่จัดงานสัมมนาไป เขาไม่ได้ขอสถานที่ตั้งขององค์กร ชาวเน็ตเขาก็เลยสงสัยว่านี่คุณเอา location ของสถานที่จัดงานอะไปกรอกว่าเป็น location ที่ตั้งขององค์กรหรือเปล่า ฝรั่งเศสเขาถึงได้ reject วีซ่านี้เพราะว่าสถานที่ตั้งขององค์กรมันไม่ตรงกับที่ลงทะเบียนไว้ ซึ่งทางตัวศิลปินก็เงียบไม่ได้มาตอบโพสต์นี้นะคะ ชาวเน็ตก็เลยสรุปว่าที่ศิลปินคนนี้โดน reject วีซ่าจากฝรั่งเศสน่าจะเป็นเพราะว่าตัวศิลปินอะกรอกที่ตั้งขององค์กรผิด เป็นกรอก location ของสถานที่จัดงานแทนนะ ประเด็นที่ 2 คือเรื่องการขอวีซ่ากับทางเยอรมันแล้วสามารถบินมาที่ฝรั่งเศสได้ อันนี้ชาวเน็ตเขาไม่ค่อยเข้าใจว่าประเด็นนี้มันแปลกตรงไหน คือทางยุโรปเนี่ยเขาจะมีวีซ่ารวมอยู่ตัวหนึ่งชื่อว่าเชงเก้นวีซ่านะคะ ซึ่งมันเป็นวีซ่าที่
ไว้สำหรับการเดินทางท่องเที่ยวใน area โซนยุโรปค่ะ คือคุณสามารถขอวีซ่าครั้งเดียวแล้วเดินทางเข้าออกได้ทั่วทุกประเทศใน area เลย ไม่จำเป็นต้องขอวีซ่ากับทุกประเทศอีก
อย่างเช่นถ้าเราขอวีซ่าที่ฝรั่งเศสอะเราสามารถเดินทางเข้าเนเธอร์แลนด์ สเปน โปรตุเกสได้เลย คือมันเป็นระบบวีซ่าที่อำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวให้สามารถมาเที่ยวประเทศประเทศหนึ่งแล้วก็สามารถเดินทางต่อไปเที่ยวอีกประเทศหนึ่งได้เลย ส่งเสริมการท่องเที่ยวอะไรแบบเนี้ย ดังนั้นการที่เขาขอวีซ่าจากเยอรมันแล้วจะสามารถไปลงที่ฝรั่งเศสได้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่คนปกติเขาสามารถทำได้นะ มันไม่ใช่เรื่องที่ว่าจะต้องเป็นองค์กรใหญ่เท่านั้นถึงจะทำได้อะประเด็นที่ 3 เรื่องการปิดโรงแรมค่ะ คือโรงแรมที่เขาใช้จัดงานเนี่ยมันเป็นโรงแรมขนาดเล็ก การที่มีแขก 20 กว่าคนแล้วจะปิดโรงแรมอะชาวเน็ตก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนี่ ส่วนเบี้ยการประชุม
24 ยูโรต่อวัน พอคิดเป็นเงินไทยแล้วมันตกวันละไม่ถึง 1,000 บาทเลยนะคะ แล้วมันก็เป็นธรรมเนียมปกติที่งานสัมมนาพวกนี้จะแจกให้กับผู้เข้าร่วมงานอยู่แล้วสรุปก็คือจากหลักฐานที่คุณศิลปินคนนี้ให้มามันไม่ได้บ่งบอกอะไรเลยค่ะ นอกจากมีการจัดงานสัมมนาที่ฝรั่งเศส แล้วก็มีการให้เงินผู้เข้าร่วมงานวันละ 24 ยูโรแค่นั้นเลย ไม่ได้มีหลักฐานว่าในงานเนี่ยพูดถึง 112 ไม่มีหลักฐานการโอนเงินให้คุณโรมไม่มีอะไรเลยค่ะแต่แน่นอนว่าเรื่องนี้ทางท็อปนิวและฝั่งอนุรักษ์นิยมย่อมไม่พลาดที่จะนำไปทำข่าวค่ะ ทางท็อปนิวก็ได้มีการเอาข่าวนี้ไปตีฟูอย่างยิ่งใหญ่นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีหลักฐานอะไรเลยก็ตาม แต่ในเมื่อมันไม่มีหลักฐานแล้วท็อปนิวเอาอะไรไปเขียนข่าวล่ะ ผังล้มเจ้าค่ะ คือฝั่งอนุรักษ์นิยมเนี่ยเขาเขียนผังล้มเจ้าไปเรียบร้อยแล้ว ต่อให้จะไม่มีหลักฐานเลยก็ตามนะผังล้มเจ้าคำนี้คุ้นๆไหมคำว่าผังล้มเจ้าเนี่ยเป็นผังแสดงเครือข่ายรายชื่อบุคคลที่รวมตัวกันเพื่อจะล้มสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ โดยมีคุณทักษิณเป็นแกนกลาง ถูกเขียนโดยพลโทสรรเสริญแก้วกำเนิดหรือว่าคุณไก่อูค่ะ คุณไก่อูเนี่ยเป็นนักการเมืองและข้าราชการทหารชาวไทย อดีตโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ และสำหรับเรื่องผังล้มเจ้าที่คุณไก่อูเขียนขึ้นมานี้นะคะ ตอนหลังคุณไก่อูได้ให้การในชั้นศาลว่าอีผังเนี้ยไม่ได้มีหลักฐานหรอกแค่นั่งเทียนเขียนขึ้นมาเฉยๆ แต่ตอนนั้นคนไทยก็เชื่อไปเกินครึ่งประเทศแล้วไงตลกดีวะอีกคนหนึ่งที่ตีฟูเรื่องนี้ไม่เลิกก็คือคุณฟุกเดอะสตาร์นะคะ คนที่ทวิตถึงเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลว่าถ้าก้าวไกลมีปัญญาทำให้สำเร็จตั้งแต่แรกวันนี้เพื่อไทยไม่ซวยนะภาระชิบหาย นั่นแหละเราว่าคุณม้าอรนภาต้องภูมิใจในตัวคุณฟุกมากๆแน่ๆจากนั้นค่ะทางอาจารย์ประวินก็ได้ชี้แจงในประเด็นนี้นะคะ บอกว่างานนี้เป็นแค่การจัดเวิร์กช็อปทั่วไปที่อาจารย์เคยจัดมาเป็น 10 ครั้งแล้วเจ้าภาพตัวจริงคือนักวิชาการชาวพม่าชื่อว่าดร.ซานี่ ในงานมีการเชิญนักวิชาการศิลปิน นักกิจกรรมทางการเมืองของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็เอเชียใต้เข้าร่วมประชุม โดยวัตถุประสงค์คือการส่งเสริมประชาธิปไตยในภูมิภาคค่ะ ไม่ได้พูดเรื่องของประเทศไทยโดยเฉพาะ แล้วก็ไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยเลย ผังล้มเจ้าหายเหวอะไรก็ไม่มีทั้งนั้น ไม่มีการรับเงินจากองค์กรไหน และผลจากการจัดเวิร์กช็อปนี้ก็คือการจัดตั้งองค์กร FORSEA เป็นองค์กรที่ส่งเสริมประชาธิปไตยในภูมิภาค ซึ่งก็ได้เปิดตัวองค์กรในปีถัดไปที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียค่ะ ที่น่าอายที่สุดของเรื่องนี้คืออะไรหรือปะคือผู้อำนวยการ FORSEA อ่ะต้องมานั่งเขียนแถลงการตอบโต้ท็อปนิวเรื่อง fake news ที่เกิดขึ้นน่ะสุดท้ายคุณโรมได้ออกมาชี้แจงเพิ่มเติมนะคะว่าตอนนั้นคุณโรมเป็นนักกิจกรรมทางการเมือง ตัวเขาเองเนี่ยมีโอกาสไปร่วมงานสัมมนาแบบนี้ในหลายประเทศไม่ได้ไปแค่ฝรั่งเศสอย่างเดียว และในปีที่ไปก็เป็นปี 61 ซึ่งตอนนั้นคุณโรมยังไม่ได้เข้าเป็นสสรวมถึงแม้กระทั่งยังไม่ได้เป็นสมาชิกของพรรคอนาคตใหม่เลยด้วยซ้ำทุกวันนี้ผมยังต้องผ่อนบ้านผ่อนรถและคงต้องผ่อนไปอีกหลายปี ถ้าผมได้รับเงินทุนจากนายทุนมาคงไม่ต้องมีภาระทางการเงินแบบนี้ สุดท้ายการแก้ไขมาตรา 112 ไม่ใช่การบ่อนทำลายชาติ แต่เป็นการช่วยให้ชาติไทยมีพระมหากษัตริย์ที่เป็นประมุขได้อยู่ในยุคสมัยใหม่ได้อย่างยั่งยืนด้วยซ้ำเรื่องราวจริงๆมันก็มีแค่นี้แหละค่ะคำถามที่เราสงสัยส่วนตัวคือเวลาคนเราจะทำอะไรสักอย่างอ่ะมันต้องได้ผลประโยชน์ใช่ไหมเขาถึงจะลงมือทำแต่การที่นายทุนจะต้องมาเสียตังค์จ้างคนไทยเพื่อแก้ 112 112 เพื่อล้มสถาบันพระมหากษัตริย์อะเราไม่เข้าใจว่าต่างชาติได้ผลประโยชน์ยังไงอะแต่ในเมื่อมันมีคนเชื่อว่าคุณโรมรับเงินต่างชาติมาเพื่อล้มเจ้าจริงๆแปลว่าคนกลุ่มนี้เขาต้องอธิบายได้ใช่ไหมว่าเหตุผลของการที่ต่างชาติต้องการจะล้มเจ้าในไทยคืออะไรเพราะงั้นถ้าใครเป็นคนกลุ่มนี้หรือว่ารู้คำตอบว่าทำไมต่างชาติถึงจะต้องจ่ายเงินมาล้มเจ้าในไทยเนี่ยช่วยคอมเมนต์บอกเราหน่อยนะโอเคค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นใน #ตั๋วปารีสค่ะแล้วทุกคนคิดยังไงกับเรื่องนี้บ้างคะใครคิดยังไงก็คอมเมนต์มาได้ข้างล่างนี้เหมือนเดิมและใครที่ชอบคลิปการสรุปข่าวสรุปดราม่าแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe มาด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ใน #หน้านะบ๊ายบาย